พวาเมืองน่าอยู่ เลิศล้ำการศึกษา เศรษฐกิจก้าวหน้า สาธารณูปโภคพร้อม สิ่งแวดล้อมดี เทคโนโลยีก้าวไกล บริหารโปร่งใส ภายใต้หลักธรรมาภิบาล เทศบาลตำบลพวา อำเภอแก่งหางแมว จังหวัดจันทบุรี เดิมได้รับการจัดตั้งเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลพวา โดยประกาศกระทรวงมหาดไทย ตามประกาศในราชกิจจานุเบกษา ฉบับประกาศทั่วไป เล่ม 113 ตอนที่ 9 ลงวันที่ 30 มกราคม 2539 มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 30 มีนาคม 2539 ต่อมาได้รับการประกาศจัดตั้งเป็นเทศบาลตำบลพวา ตามประกาศกระทรวงมหาดไทย เรื่อง จัดตั้งองค์การบริหารส่วนตำบลพวา อำเภอแก่งหางแมว จังหวัดจันทบุรี เป็นเทศบาลตำบลพวา ฉบับลงวันที่ 6 สิงหาคม พุทธศักราช 2555 โดยให้มีผลตั้งแต่วันที่ 26 สิงหาคม พุทธศักราช 2555 เป็นต้นมา แต่เดิมสภาพพื้นที่ของบ้านพวา เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ สภาพพื้นดินเหมาะแก่การเพาะปลูก มีภูเขาที่สลับซับซ้อน ในพื้นที่บ้านพวา มีต้นพวาขึ้นเป็นจำนวนมาก ต้นพวา มีลักษณะคล้ายกับต้นมังคุด แต่ขึ้นเองตามธรรมชาติ เมื่อมีผู้คนอพยพจากที่อื่น มาอาศัยในบ้านพวามากขึ้น จึงมีการตัดต้นพวา และขยายเป็นพื้นที่อยู่อาศัย ทำกินจนเกิดเป็นชุมชนขึ้น และตั้งเป็นหมู่บ้าน เรียกกันติดปากว่า บ้านพวา มาจนถึงปัจจุบัน มีอาณาเขตติดต่อทิศเหนือ ติดต่อกับตำบลคลองตะเกราอำเภอท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทรา ทิศใต้ ติดกับตำบลสามพี่น้อง และตำบลเขาวงกฏอำเภอแก่งหางแมว จังหวัดจันทบุรี ทิศตะวันออก ติดกับตำบลขุนซ่อง อำเภอแก่งหางแมว จังหวัดจันทบุรี ทิศตะวันตก ติดกับตำบลห้วยทับมอน อำเภอเขาชะเมา จังหวัดระยอง และตำบลบ่อทอง อำเภอบ่อทอง จังหวัดชลบุรี รวมพื้นที่รับผิดชอบ 574 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 58,915 ไร่ อยู่ห่างจากอำเภอแก่งหางแมวประมาณ 30 กิโลเมตร และห่างจากตัวอำเภอเมืองจันทบุรีประมาณ 80 กิโลเมตร มีลักษณะภูมิประเทศโดยทั่วไป เป็นป่าเขาและเนินสูง บางพื้นที่เป็นที่ราบปานกลางถึงที่ราบลุ่ม ที่ราบตามแนวเขา ที่ราบตามแนวชายเขา ที่ราบเนินสูง เป็นลูกคลื่น และเป็นพื้นที่ภูเขาระดับสูง 300 ถึง 1,670 เมตร พื้นที่ส่วนใหญ่ 70% เป็นพื้นที่สวนป่า และพื้นที่เกษตรกรรม ปลูกพืชสวนและพืชไร่ อาทิ สวนยางพารา ไร่สับปะรด ไร่มันสำปะหลัง เทศบาลตำบลพวา มีประชากรประมาณ 11,000 คน แบ่งเขตการปกครองออกเป็น 2 เขต รวม 12 หมู่บ้าน และแบ่งโครงสร้างการบริหารงานออกเป็น 4 หน่วยงาน ได้แก่ สำนักปลัดเทศบาล กองคลัง กองช่าง และกองการศึกษา และเพื่อความเข้มแข็งของชุมชน เพื่อการพัฒนาสังคม เศรษฐกิจ คุณภาพชีวิต และสิ่งแวดล้อม เทศบาลตำบลพวา โดยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล พนักงานเทศบาล และพี่น้องชาวตำบลพวา จึงได้ร่วมกันผนึกกำลัง วางแนวทางการพัฒนาตำบลพวา ด้วยยุทธศาสตร์และแนวทางการพัฒนาตำบลพวา ทั้งหมด 6 ยุทธศาสตร์ ดังนี้ ยุทธศาสตร์การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน การก่อสร้าง ปรับปรุง บำรุงรักษาถนน สะพาน ท่อระบายน้ำ การพัฒนาระบบจราจร ระบบไฟฟ้าและการสื่อสาร การก่อสร้าง ปรับปรุง ซ่อมแซมอาคารต่างๆ และการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการอุปโภค บริโภค และเพื่อการเกษตร ยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านเศรษฐกิจและส่งเสริมการท่องเที่ยว จัดอบรมด้านอาชีพตามความต้องการของชุมชน เน้นให้ประกอบอาชีพได้จริง เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือน และส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ ได้แก่ โครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำคลองประแกด พื้นที่กว่า 10,000 ไร่ และอ่างเก็บน้ำคลองพวาใหญ่ พื้นที่กว่า 5,000 ไร่ ซึ่งอยู่ระหว่างดำเนินการก่อสร้าง ยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านการศึกษา ส่งเสริมการศึกษาและการสื่อการเรียนการสอน เพิ่มช่องทางการรับรู้ข้อมูลข่าวสารให้แก่ประชาชน ยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านการสาธารณสุข ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม ยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านสังคม ศาสนา ขนบธรรมเนียมประเพณี และวัฒนธรรม ส่งเสริมกิจกรรมด้านสังคม ศาสนา ขนบธรรมเนียม ประเพณี และวัฒนธรรม ส่งเสริมคุณภาพชีวิตประชาชน ผู้สูงอายุ ผู้พิการ และผู้ด้อยโอกาส ยุทธศาสตร์การพัฒนาด้านการเมือง การบริหาร การปกครอง พัฒนาเทศบาลตำบลพวา ให้เป็นหน่วยงานที่ยึดหลักการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี มีมาตรฐาน ด้วยศักยภาพและความพร้อมของท้องถิ่น คณะผู้บริหารเทศบาลตำบลพวา นำโดย นายธนง เมธาวรากุล นายกเทศมนตรีตำบลพวา คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล และพนักงานเทศบาล พร้อมและมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตำบลพวา ให้เกิดความเจริญอย่างผาสุกและยั่งยืน และเพื่อเป็นนกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนความเจริญ สำนักงานเทศบาลตำบลพวา พร้อมที่จะให้บริการในด้านต่างๆ แก่ประชาชน ด้วยการบริการงานที่รวดเร็ว โปร่งใส และมีความเป็นธรรม จากการพัฒนาท้องถิ่นในปีที่ผ่านมา เทศบาลตำบลพวา มีการแบ่งส่วนราชการที่เหมาะสมกับภารกิจ มีบุคลากรที่มากความสามารถ ที่พร้อมจะให้บริการ ผู้บริหารท้องถิ่นที่มีนโยบายการทำงานที่โปร่งใส เน้นการมีส่วนร่วม การบริการเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนโดยทั่วกัน มีเทคโนโลยีและเครื่องมือพร้อมในการปฏิบัติงาน ในเขตเทศบาลตำบลพวา มีสถานศึกษา 10 แห่ง แยกเป็นโรงเรียนประถมศึกษา 4 แห่ง โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน 2 แห่ง และศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก 4 แห่ง ซึ่งเพียงพอกับจำนวนเด็กและนักเรียน มีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล 3 แห่ง ซึ่งเพียงพอกับจำนวนประชาชนเช่นกัน จากวิสัยทัศน์และความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาเทศบาลตำบลพวา เป็นตำบลน่าอยู่ ประชาชนมีคุณภาพที่ดี และมีความสุข เทศบาลตำบลพวา ได้ดำเนินงานตามนโยบายภายใต้โครงการ กิจกรรมหลากหลาย และการศึกษาดูงานจากแหล่งความรู้ต่างๆ อาทิเช่น สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จเยี่ยมโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านคลองแดง หมู่ที่ 12 ตำบลพวา อำเภอแก่งหางแมว จังหวัดจันทบุรี และทรงเปิดป้ายอาคารเรียนหลังใหม่ อาคารเฉลิมพระเกียรติ โครงการฝึกอบรมและศึกษาดูงาน โครงการสืบสานประเพณีวันสงกรานต์และวันผู้สูงอายุ โครงการตัดแว่นสายตาให้กับผู้สูงอายุ โครงการปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยสำหรับคนพิการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุครบ 5 รอบ โครงการร่วมกับเจ้าหน้าที่อาสาสมัครคุมประพฤติ องค์กรราษฎรอาสาพิทักษ์ป่า ชุดประสานงานกองทัพเรือที่ 8 และประชาชนในพื้นที่ในการสร้างฝายชะลอน้ำและขุดลอกเลนหน้าฝายเก็บกักน้ำ ต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหม้อ จังหวัดอุตรดิตถ์ โครงการจัดการแข่งขันกีฬาสร้างสัมพันธ์ต้านยาเสพติด โครงการศึกษาดูงานอ่างเก็บน้ำเขาระกำ จังหวัดตราด โครงการสุขภาพจิตดี ชีวิตสดใส พาผู้สูงวัยเข้าวัด โครงการตรวจเยี่ยมผู้สูงอายุ ผู้พิการ และผู้ด้อยโอกาส นอกจากนี้ เทศบาลตำบลพวา ยังได้รับเกียรติบัตรการพัฒนาคุณภาพ ระบบบริการอนามัยสิ่งแวดล้อม องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือ EHA ด้านการจัดการสุขาภิบาลอาหาร ในสถานที่จำหน่ายและสะสมอาหารจากกรมอนามัย และได้รับเกียรติบัตรและป้ายสัญลักษณ์ส้วมสะอาดได้มาตรฐาน จากนายสามารถลอยฟ้า ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีจากโครงการจันทบุรีเมืองแห่งความสุข สุขทุกวันที่จันทบุรีอีกด้วย เทศบาลตำบลพวาในวันนี้ พร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อประโยชน์สุขของพี่น้องประชาชนตำบลพวาอย่างแท้จริง ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากความสามารถของใครคนใดคนหนึ่ง แต่เกิดจากความร่วมมือร่วมใจของคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล พนักงานเทศบาล และพี่น้องชาวตำบลพวา ที่จะร่วมกันคิด ร่วมกันทำ ร่วมกันสร้างชุมชนแห่งนี้ให้น่าอยู่ เคียงคู่ประชาชนตลอดไป